สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือดาวพระเกตุนะคะ ซึ่งตามโบราณแล้วก็จะเชื่อว่าดาวพระเกตุนั้นเป็นหางของพระราหูค่ะ และดาวพระเกตุจะเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นดาวของวิญญาณ เป็นดาวความเชื่อนะคะ ที่จะคอยกระตุ้นให้เกิดให้เจอกับสิ่งต่างๆมากมายค่ะ เมื่อดาวพระเกตุได้โคจรไปอยู่ที่ภพใดเรือนใดนะคะ ก็จะเป็นการกระตุ้นให้ที่ภพนั้นเรือนนั้นไม่นิ่ง จะมีการเคลื่อนไหว จะเกิดสิ่งนั้นจะเป็นการกระตุ้นจะเป็นการเร่งให้เกิดที่เรือนนั้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เราก็จะมาเช็คกันเลยนะคะว่าการที่ดาวพระเกตุทำการโคจรโยกย้ายในครั้งนี้ จะส่งผลต่อทั้ง 12 ลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงที่ดาวพระเกตุทำการโคจรโยกย้ายแบบนี้จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะดาวพระเกตุได้ทำการโคจรโยกย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ และได้ทำมุมเล็งกันกับดาวพระเสาร์และไม่พอเท่านั้นยังทำมุมเป็น4กับดาวมฤตยูด้วยนะคะ การโคจรของดาวพระเกตุในครั้งนี้จะเกิดขึ้นระหว่างวันที่ 3 กันยายน ปี 2564 ไปจนถึงวันที่ 29 ตุลาคมปี 2564 ก็จะกินระยะเวลาประมาณ 45 วันนั่นเองค่ะ การโคจรมาของดาวพระเกตุเนี่ยจะมากระตุ้นให้ชีวิตของชาวลัคนาราศีตุลนั้นมีทิศทางมีแนวโน้มที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ต้องบอกเลยว่าการมาในครั้งนี้เนี่ยส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องของการงานเป็นอย่างมากเลยนะคะ งานใดที่ชาวตุลทำอยู่จะมีโอกาสได้ต่อยอด จะมีโอกาสได้ขยับขยายหรือจะมีงานเยอะกว่าเดิมค่ะ คุณอาจจะไม่ได้มีงานใหม่ก็ได้ เป็นงานเดิมของคุณก็ได้แต่รู้สึกว่า งานมันเยอะขึ้นมีออเดอร์เข้ามามากขึ้นมีคนไว้ใจคุณมากขึ้นมีคนมอบหมายอะไรให้คุณทำมากขึ้นกว่าเดิมแต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะแต่การเหนื่อยของชาวลัคนาราศีตุลในครั้งนี้จะเป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่าจะเป็นการเหนื่อยที่ได้เงินนั่นเองค่ะหรือไม่พอเท่านั้นนะคะอาจจะเป็นลักษณะที่ชาวลัคนาราศีตุลได้พัฒนางานของตัวเองให้ดีกว่าเดิมจะมีเกณฑ์สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองจะเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้นในสายงานของคุณนะคะชาวลัคนาราศีตุลในดวงชะตาของคุณเนี่ยโดยดวงชะตาโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยควรจะมีงานมากกว่า1งานควรจะมีงานมากกว่า1อาชีพประมาณนั้นนะคะการติดต่อการเจรจาการสื่อสารกับทางไกลจะมีโอกาสที่ดีจะมีเครดิตจะมีความน่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่ทำอาชีพหลักอาชีพเดียวอยู่ตอนนี้มองหาช่องทางทำเสริมทำเพิ่มหาจ็อบพิเศษหาจ็อบเสริมจ็อบเพิ่มไม่จำเป็นต้องเป็นอาชีพเสริมที่คุณจะทำได้ยาวก็ได้นะเป็นจ็อบเสริมมาแบบครั้งมาแบบชั่วคราวก็ได้นะคะแบบนี้จะส่งผลดีกว่ากับดวงชะตาซึ่งถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาการสื่อสารหรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลจะมีโอกาสที่ดีจะมีมุมที่ดีในเรื่องของการงานนั่นเองค่ะในช่วงที่ดาวพระเกตุนะคะโคจรมาที่ราศีกรกฎแบบนี้แล้วก็ทำมุมเป็น4กับดาวมฤตยูแบบนี้อยากจะให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นหมั่นทำบุญทำทานค่ะจะช่วยเสริมดวงชะตาให้กับตัวเองค่ะ และการทำบุญสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้อยากจะให้ทำด้วยกำลังเลข9ค่ะเพราะว่าเลข9นั้นเป็นตัวเลขของดาวพระเกตุนะคะก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของความมั่นคงแล้วก็จะช่วยหนุนนำดวงชะตาด้วยค่ะอย่างเช่นการปล่อยปลา9ตัวการปล่อยนก9ตัวการทำบุญตักบาตร9วันอะไรประมาณนี้นะหรือ9วัดก็ได้นะคะรวมถึงใครไม่สะดวกเดินทางก็อาจจะเป็นการสวดมนต์9จบก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะในช่วงที่ดาวพระเกตุโคจรมาที่ราศีกรกฎตรงนี้ได้มีโอกาสข้องเกี่ยวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานมงคลการถูกเชิญไปร่วมบุญร่วมงานกฐินต่างๆมันมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวข้องกับศาสนาค่ะดาวพระเกตุจะกระตุ้นให้ตัวของชาวลัคนาราศีตุลได้เข้าไปเกี่ยวกับพิธีกรรมหรือศาสนาหรือธรรมะหรือเกี่ยวข้องกับจิตวิทยามากยิ่งขึ้นชาวลัคนาราศีตุลบางคนก็รู้สึกว่าช่วงนี้จิตใจไม่ค่อยสงบจิตใจไม่ค่อยนิ่งได้นั่งวิปัสสนาได้นั่งสมาธิหรือได้มีการสวดมนต์หรือได้มีการทำบุญอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณเข้าใกล้กับการทำบุญเข้าใกล้กับธรรมะมากยิ่งขึ้นถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีเลยค่ะไม่พอเท่านั้นนะคะชาวลัคนาราศีตุลในช่วง 45 วันตรงนี้จะมีเกณฑ์ในการจัดการเกี่ยวกับมรดกเกี่ยวกับที่ดินหรือบ้านหรือรถหรืออาจจะได้มีการจัดสรรปันส่วนเงินบางส่วนนะคะเพื่อใช้ในการลงทุนหรือทำอะไรบางอย่างชาวลัคนาราศีตุลบางคนได้เก็บเงินได้ออมเงินเพื่อหวังจะปลดหนี้หรือชาวลัคนาราศีตุลได้วาง วางแผนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเพื่อที่จะเอาไปซื้อรถเพื่อที่จะเอาไปซื้อบ้านหรือจะเอาไปลงทุนจะเอาไปทำอะไรบางอย่างร่วมกันกับคนรักหรือคู่รักก็เป็นไปได้นะคะมันมีเกณฑ์ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของการจัดสรรเงินในเรื่องของการแบ่งเงินไปออมในเรื่องของการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะเพราะชาวตุลนั้นจิตใจของคุณน่ะเหมือนกับว่าเอาใจไปวางในเรื่องของการเงินและการงานมากเป็นพิเศษเลยในช่วงนี้มุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการงานมุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากเลยค่ะดวงดาวกระตุ้นให้นึกถึงงานและเงินนั่นเองนะคะนอกจากนั้นค่ะยังมีเรื่องราวในอดีตที่ชาวลัคนาราศีตุลจะได้เข้าไปข้องเกี่ยวเวลาพบเจอญาติผู้ใหญ่เวลาพบเจอเพื่อนฝูงตามสถานที่ต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งได้คุยโทรศัพท์กันกับเพื่อนจะนึกถึงเรื่องเก่าๆจะได้คุยถึงเรื่องราวในอดีตนะคะจะมีเกณฑ์ได้ทบทวนถึงสิ่งที่ผ่านมานะของชาวลัคนาราศีตุลหรือบางคนอาจจะได้ของเก่าเข้าบ้านอาจจะเป็นของมือสองของที่คนอื่นเขาใช้แล้วแล้วเขาเอามาให้เราแต่เป็นสภาพดีหรืออาจจะได้ซื้อรถมือสองหรืออาจจะมีเกณฑ์ที่ได้ของที่มันมีคุณค่าทางจิตใจเข้ามาก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะต้องบอกเลยว่าในช่วงจังหวะเวลาแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้จิตใจของคุณนั้นผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นได้นึกถึงความหลังได้นึกถึงความเก่าได้ทบทวนว่าเราทำถูกหรือเราทำผิดเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีการมองย้อนกลับไปแล้วมันทำให้เกิดความภาคภูมิใจในตัวเองเป็นไปได้นะสำหรับชาวตุลค่ะส่วนเรื่องที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของคำพูดคำจาต้องระมัดระวังการมีข้อพิพาทมีปากเสียงนะคะมีความขัดแย้งกับคนรอบข้างต้องระวังให้ดีรวมถึงเรื่องอารมณ์ด้วยนะบางทีหงุดหงิดง่ายบางทีใจร้อนหัวร้อนง่ายจนเกินไปจะทำให้คนรอบข้างนั้นเขารู้สึกอึดอัดเวลาอยู่ใกล้คุณนะคะส่วนเรื่องของการพัฒนางานเรื่องของการพัฒนาเงินการวางแผนงานวางแผนเงินตรงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วเพราะว่าดาวพระเกตุจะกระตุ้นให้เกิดการเคลื่อนไหวในเรื่องของงานและเงินได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะ